เสียบปลั๊กลองดูได้เลยถ้ามีเครื่องมา
โอ้โหครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นไม้นะท่านผู้ชมไม้แล้วพี่นะ
อ่า
ไม้นะพี่นะแกะแกะไม่ใช่แกะธรรมดานะท่านผู้ชมแกะฝีมือมากนะแกะ
ไม่ตื่นมา
อ่า
ได้เหมือนกันมากเลยอ่ะ
เนี่ยมันจะที่ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอนตังไป
เออ เออเอาละครับซื้อขายกันแล้ว
อ่า
ไม่บอกราคานะท่านผู้ชมไม่บอกแล้วหลายตังค์อยู่ครับ แต่สวยมากพี่นะ
แค่ ตัวใหญ่ตัวเล็กของ
เออ อันนี้เป็นไม้นะ
ไอ้นี่ที่เทียบไปใหญ่ขนาดไหน
นี่
เล็กขนาดนี้อ่ะ
โอ้โหครับ
แม่เทียบเข้าไปเนี่ยผมก็ใหญ่
ครึ่งเดียวเนี่ย
ครึ่งเดียวอ่ะ
อืมครับ
นี่นาน
อันนี้มัน อันนี้มันเท่าเมตรหนึ่งอ่ะ
กันเองไง
พี่
อันนี้เมตรหนึ่ง
เป็นไม้ตั้งแต่ตั้งแต่ฐานเลยจนถึงขาท่านใช่ไหมหรือยาวขึ้นหมดเลย
ก็เมตรหนึ่งอะเมตรหนึ่งก็นี่
ได้ต่อกันไหม
เมตรกว่า ไม่มีต่อ
ไม่ไม่ไอไม่มีรอยต่อเลยนะพี่เข้าไปดูสิ
มันมีรอยหักเลยอ่ะ ไอ้เดี๋ยวแล้วกันนะรู้
อ่า ฝีมือดีมากเลยโห โอ้โหครับยกมาแล้วท่านผู้ชมนะจบราคากันแล้วนะ จบราคาแล้วเอาเอาแค่หนอกก่อน จบราคากันแล้วไม่แจ้งราคานะสถิติสโมสร คุยกันสองคำจบแล้วอ่ะยกไปแล้ว โอ้โห ผมไม่ได้ดูครับท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้เป็นไม้เนี่ยมันไม้สักอ่ะ
เป็นไม้
ไม่ใช่ไม้กำปูไม้ไม่นะ
ดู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 ไม้อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โหหนักมากเลย นี่ผมไม่ผมไม่กล้าจบราคานะอันนี้เพราะว่าผมไม่ถนัดนะท่านผู้ชม คือของทุกอย่างมีเจ้าของนะพี่เขามา มามาทีหลังแต่ว่าเขาก็จบแล้ว
อันนี้ อันนี้อันนี้
<laughs> ที่เราทำเดี๋ยวเฮ้ยนี่อะไรไหม ไม้ไหมพี่
อันนี้น่าศิลปะทางโน้นทาง
เออ
ไอ้ทางอะไรทาง ไอ้ทางภาคเหนือ
อ่าจบราคากันแล้วนะท่านผู้ชมนะเอาว่าคนธรรมดาแกะไม่ได้ผมบอกให้เนี่ย
ภาคเหนือ อืม
ดูดิอันนี้ไม้แห้งมากนะท่านผู้ชมแห้งเลยนะ แห้งแห้งเก่ามากนะ อันนี้จบตัวเลขกันไปแล้วท่านผู้ชม นี่เป็นไม้พี่เขาชอบศิลปะเหมือนกันนะดูดิครับแกะลายดอกนะท่านผู้ชมนะ
อ่า อ่า
อ่าแกะลายดอกนะแต่ว่าเขามาทาเนาะน้ำป่าเนาะเขามาลักษณะเป็นเป็นบอลนะลงบอลลงอะไรเนาะ
เออแก่แก่อ่า อ่า อ่า ไอ้
หรืออะไรไม่รู้
ตอนนี้ตอนนี้ที่ส่งผมได้ก่อนตอนนี้ที่ผมมีอยู่อ่าตามโอนตังมา
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับไม่บอกราคานะครับไม่บอกราคานะเผื่อพี่เขาไปมีคนมา ยกต่อจากเขานะครับ แต่ว่าสวยงามจริงๆนะผู้ชมดู นี่ครับ
ตอนไหนขนาดนี้
เมตรหนึ่ง
อันนี้มันอันนี้มัน
อันนี้เมตรกว่า อันนี้ต้องมีเมตรห้าสิบได้
ดูสิครับท่านผู้ชม ตัวไอ้ใหญ่เท่าผมอะสูสีกันอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ป๋าป๋าจับให้ผมไหมป๋าโทษนะป๋า
ก็ผมสูงเมตรเจ็ดสิบ
ไม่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 ให้เขาจับให้หน่อย
ป้าใจ
แต่ที่พูดยาวธนาคารถ้าโอนเท่าไหร่เนี่ย
เอาเลยเอาเลย โอ้โห
นี่มันเนี่ยธนาคารนะ
ผมได้ทุกคนสุดยอดป่ะครับ ง่ายครับง่ายครับ
เออเจ็ด
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า <laughs> นะเพราะไม่มีใครจับให้ผมนะ
ขายแจกเลยวันนี้ขายถูก
ดูครับท่านผู้ชมหืมครับ
รีบขายรีบหยิบจ้า
สวยงามสวยงาม
รีบกลับจ้าวันนี้
หมาจริงๆนะนี่ครับเอ้ยใหม่นะพี่นะ
ขายถูกๆเลยจ้า
ป๋า อันนี้น่าจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะเนี่ย
เออรักอันนี้ทางรักรักทางทางทาง
อ่า ข้างในรักนะ
อ่ารัก
โอ้โหครับ เอานี่ว่า ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะได้เป็นเจ้าของนะนี่นะต้องต้องต้องถูกจังหวะพอดีนะป๋านะ
เออเออเขาวันนี้ต้องมีจังหวะ
เออ <laughs> มันต้องถูกจังหวะนะท่านผู้ชม
เออ
มีเงินหลายหมื่นก็เป็นเจ้าของไม่ได้นะต้องมีของนะครับ
เออเราไม่ไม่
อ่าต้องมีของนะ อันนี้แดงแป๊ดเลยข้างในเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คล้ายๆกับเงินหรืออะไรไม่รู้
มัน เงินเดี๋ยวก่อน
อือหือครับ
อ่า
นี่ครับผมอยู่ตลาดนัดวัดชาคอนะของดีมาเรื่อยนะต้องมาดูนะท่านผู้ชมนะต้องไปมาดูเรื่อยละพี่ๆเขาไปเหมาไหนมา
เลขบัญชีก่อน
อ่าจบกันแล้วนะอ่า อีกองค์หนึ่งทางเอ้ยอีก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 อันหนึ่งทางนู้น
หนึ่ง
อ่าศิลปะเนี่ยมันธรรมดางามแห้ง
หนึ่ง
คล้ายๆกับเขานี่นะท่านผู้ชมนะผมจะเน้นให้ดูอันนั้นเป็นรองเท้า รองเท้าอันนี้มันคุยป่ะเนี่ยคุยเป็นเรื่อยอย่างเอ้ย อันนี้มันคุย ตอนแรกผมก็จ้องอยู่ตั้งนานนะท่านผู้ชมแต่ว่าผม ไม่ถนัดนะ พูดง่ายๆว่าผมไม่ถนัดแต่ ที่ราคาที่นี่ก็เราก็กล้าบุกแต่ว่า เราไม่ได้ถนัดนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็พี่
เดี๋ยวรถจากรถนะ
อ่าพี่ๆเขาคงจะมี อ่า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวใจเย็นผมไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะไปผมจะไปมาไล่กวด
อ๋อจะให้ผมไปส่งได้ไหมเนี่ย
อันนี้ อันนี้เป็นไม่ใช่มาแปะนะท่านผู้ชมนะเป็นเป็นอันเดียวกันนะดูแล้วเนี่ย เป็นเป็นอันเดียวกันนะเนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหมครับเป็นอันเดียวกันนะเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะดูสิตามซอกเนี่ย ก็ถือว่า อันนี้ผมลงในช่องนี้ให้นะป๋าดังเลยแหละอันเนี้ย ผมลงในช่อง YouTube ให้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดไปแล้วผิดแล้ว <laughs> เออ
ก็ของเก่าที่เป็นผมเยอะผมสะสมพวกของเก่าพวกพัดลมทองเหลืองผมมีผมมีนะพัดลมทองเหลืองอ่ะ
ครับ อันนี้ผมลงในเฟซแล้วก็ในช่องสีแดงผมลืมเลยทีนี้มีคำนั้นเข้าไปแล้วจะลงได้ไหมนะ <laughs> อืม
เยอะนะ ไอ้มันเป็นพัดลมทองเหลืองนี่นะผมว่าผมมีสามตัวเลยพัดลมทองเหลืองอ่ะของเก่าผมเยอะ
อืม นู่นครับ แกะได้ยังไงอะป๋าป๋าแกะได้เหมือนกันขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ไอ้อันนี้ศิลปะทางภาคเหนือ
นะ
ภาคเหนือเนี่ย
แกะได้คือกันข้างนอกพี่เนาะ
เออภาคเหนือ
เออดูดิท่านผู้ชม
เออขนาดนั้นพอเนี่ยภาคภาคเหนือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไม้นะผมไม่ดูใกล้ๆเนี่ย เมื่อกี้ผมดูฐานนี่แห้งกิ๊บเลยนะป๋านะ
อ่ามาไม้ไม้มันไง
นี่แห้งกิ๊บเลยแหละ
เออ
เออ เรามองอย่างนี้เรามองอย่างนี้เหมือนเหมือนโลหะไม่ใช่นะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นเป็นงานมืองานมือ
อ่างานงานมือนะป๋านะ
งานมือ
ข้างในแดงๆเป็นเป็นอะไรนะ
รักเรียกรัก
อ่าป๋าเขาเก่งครับข้างในเป็นลักนะครับ
อันนี้อันนี้ทารัก
อ่าทาลักข้างนอกก็เป็นเป็นกระไหลเงินหรือเปล่าอะไรนะ
อ่า ไม่อันนี้เรียกทาพวกสีเงิน
อ๋อสีเงินนะป๋านะโอเคครับ
อ่าทาพวกสีเงิน
สวยงามสวยงาม
ถ้าทาทาสีทองก็ได้
ป๋าแล้วไม่เอาอุ้มออกมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ไปดูเออป๋าคิดเร็วทำเร็วครับจบแล้วครับ สวยงามมาก
ไม่ไม่ไม่ผมว่าติดติดบ้านอะไรเงี้ยนะผมซื้อ
โอ้พี่จะไปหาซื้อไหนนะครับ
ไม่ไม่ผมอินเดียเดียวผมก็มีนะไม่ไม่สั่ง
เฉพาะไม้เนี่ยก็คุ้มแล้วแต่ผมไม่รู้ไม้อะไรป๋าลองลองฐานดูดิ เนี่ยใครรู้ครับพิมพ์มาบอกโอ้โหป๋ายกไม่ขึ้นนี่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 
ไม่ไม่มีไม่ไม่
อ่านี่นี่ป๋ายกไม่ขึ้น
มาไม่สัก
ฮะ
อันนี้ก็หนักอะไม้มันแห้ง
ไม้ไม้หนักแล้วนะท่านผู้ชมแต่ไม้อะไรไม่รู้เฉพาะไม้ก็ท่วมนะป๋า
เออ
<laughs> นี่ท่านดูรถดูนี่ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ให้ดูนี่นะไม่ได้ไม่ให้ดูใบหน้าท่านเมื่อกี้ไม่ไม่มีไม่ถนัดไงแต่แต่ท่านสวยมากอ่ะใบหน้าท่านอ่ะนะ
อ่า อ่าศิลปะก็ได้
โอ้โห ครับดูครับ
ศิลปะเนี่ยอันนี้อันนี้มันงานมือนั่นน่ะ
นี่งานมือนะป๋านะเออครับ
งานมือเห็นไหมนะ
ดูใบหน้าท่านเนี่ยสวยมากเลยท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้งานมือ
ดูครับ อ่อนช้อยดีเหลือเกินนะ
อืม
อันนี้นี่ไม่ได้มีการต่อหรอกเขาดูดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยเนี่ยเขาแกะขึ้นมาจากฐานเลยเนี่ย
จะ เขาทักแกมา
อ่าแกะขึ้นมาเลยอ่ะ
อ่า
เนี่ยครับมีของดีมาเรื่อยนะท่านมานะท่านผู้ชมนะที่ตลาดนัดวัดท่าคอนะ
อันนี้นี่ก็ทารัก
อ่าทามานะครับโอเคครับนั่นก็สวยมาแล้วนี่โอเคนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่นะครับสวยงามสวยงามครับท่านผู้ชม สวยงามมาก ถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้นะครับกับสวัสดีครับ